สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับยายค่ะ กับข้าวก็มียำลูกชิ้นปลากับฮอทดอกนะคะ นางเอกของเฮามื้อนี้ก็มี แกงไตปลาร้อนๆจ้ามา อันนี้จานข้าวร้านน้ำย่ายน้ำเด้อค่ะเด้อ มีหมึกไข่มีไก่อบหมึกกะอบจ้าแล้วก็มีปลาหวาน อันนี้น้ำจิ้มมะขามจ้า มา มะขามเปียกเด้อ บ่แม่นนั่น บ่แม่นมะขามอัน <laughs> ดิบ คือเป็นน้ำดำๆปะสิว่า จ้า แกงไตปลาปลาซาบะนะคะ เนื้อหลายหลาย แต่ว่าแกงไตปลานี่ยายมักจัก 2-3 มื้อค่อยกินเด้อ มันจะแซ่บมื้อนี้จะบ่ปานใด มื้อนี้ลูกสาวใหญ่เฮ็ดใหม่ จะบ่ปานใด ต้องแช่ไว้ให้มันเข้าเนื้อ เนื้อปลามันปุๆขึ้น แซ่บ เออตายอกไก่ อบน่องไก่ให้หลานกินไปโรงเรียน แต่พัดบ่ว่าเปิดเทอมมาแล้วจ้ะ แต่พัดปีนี้เพิ่งได้ไปโรงเรียน2 มื้อ <laughs> มื้ออื่นก็หยุดอีกเพิ่นสับ นักเรียน ตามโครงการเพิ่นนั่นแหละ เรียนวันเว้นวัน ยำแซ่บนี่ฝีมือลูกสาวเด้อ เพิ่นมีลูกชิ้น เพิ่นเอาเห็ดนางรมหลวงมาใส่น้ำลูกชิ้นปลาฮอทดอก มันก็เด้อแซ่บๆนำกันจ้า